ฮะ ได้ยินเสียงดิ ได้ยินเสียง ได้เขายอมไหมล่ะ เออเขายอมไหมอาจารย์ประจำวิชาเขายอมไหม ครูนี่สบายเลยตั้งได้เลยไม่สงวนลิขสิทธิ์ สบายสบาย แต่ต้องพออัดแล้วต้องมาให้ครูชุดหนึ่งด้วย <laughs> จะไว้ดูว่าเราสอนอะไรไปบ้างให้ครูเขาออก แต่ก่อนที่อยู่อาสามสอนวงจรปิดเลย เรียนแล้วครับ มี9ห้องอ่ะไม่มีครูเข้าสอนเลยไปสอนคนเดียวเลย9ห้อง สอน9ห้องสอนอยู่ห้องเนี้ยแต่ทุกคนเขาอาสามมันไม่มีจอใช่ไหม แล้วก็ดูโทรทัศน์ตามไปเลย9ห้องแล้วถามจิ้งจกนี่ว่า มันชี้เลยอันนั้นได้เรียนใช่ไหมนั้นถามจิ้งเลยรู้ได้ไงวะ มั่วเอางั้นนะ มั่วเลยบอกอาจารย์รู้ไงผมคุย อ่ะของเราไปกี่ข้อแล้วลำดับคุณกง อ่ะ ยังไม่เริ่มเลย ไอ้พวกนี้ก็อันตรายอีกแล้วไปดูคืนนี้ข้อ6ครูแจกหรือยัง ยังครับ ยังมีอย่างหนึ่งแจกแล้ว แจก อ่ะวันนี้ จดแล้วกันเขาเรียกไม่ได้ ข้อ20 26โอ้โหให้มา ต้องกระแทก ไม่เดี๋ยวเขาถ่ายเห็น
การเขียนตัวใหญ่ๆ
จะเถิบเข้ามาอีกไหม เขียนนะ
เสียงมันจะเข้าหรือเปล่า ไม่มั่นใจเลยอาจารย์ไม่มีไมค์เหรอครับ
เอามาใกล้นี้ได้ไหม
ตั้งใกล้ๆเลยนะ
ได้ครับได้ ตั้งใกล้ๆเด็กนะจะได้ไม่กล้าเสียง มันเข้า
เสนอความคิดเห็นตื่นเต้นอะไรมอสฮะ มอสเสนอความคิดเห็นเหรอ ได้ยินเสียงด้วยพี่
ตื่นเต้นเลยแค่นี้โอ้
นี่อาจารย์แทนที่จะไปติดดูเด็กนะมาติดถ่ายกระดาน ไม่บอกผอ
จากกล้องหน่อย ว่าวันนี้เราจะเรียน
แนะนำก่อนครับแนะนำว่าวัน
เดี๋ยวเขากำลังดูว่าจะทำยังไงไม่ให้บังนักเรียน คือต้องนั่งตรงนี้ครับ
ตอนนี้คือหน้าจานอย่างเงี้ย
หาเก้าอี้นั่ง
มันต้องกินเห็ดได้ตลอด หมายถึงพี่
ไม่บาง
ไม่ใช่พี่เขาจะบัง เธอจะใส่กล้องตามได้ไหมล่ะ เพราะว่าพี่ก็ต้องแพงไง
เอามาตั้งตรงผมนี่เอาแค่ง้อมือ
อย่างนี้เหรออาจารย์
โอเคไหม
เฟรมอยู่เงี้ย
อ๋อโอเคครับได้
เฟรมอยู่เงี้ย
โอเคป่ะโอเคนะ ไม่เป็นไรให้เขาช่วย
ให้เปรมเอาจริงไง
เอาจริงนะ ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านก็ชอบมากนะครูเนี่ย
ออก
อัดแล้วใช่ไหม อัดเนี่ยอัดแล้วใช่ไหม
อาจารย์ต้องพูดก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร
โอ้ย นั่นมัน เบเบ้ไม่เอาเอาแบบไม่เหมือนชาวบ้าน ข้อ26ลอกโจทย์เลยฮะลอกโจทย์ ลอกโจทย์เสร็จแล้วคราวนี้ ข้อ26ในชีตอะ ลอกเสร็จแล้วคราวนี้มาดูวิธีการหา เกี่ยวกับเรื่องของลำดับ เลขคณิตนะลำดับเลขคณิตอะไรคือลำดับเลขคณิตอะไรคือลำดับเลขา ดูยังไงว่าเป็นลำดับเลขคณิตดูยังไงว่าเป็นลำดับเลขาสมมุติว่าครูให้ ตัวเลขมา
เนี่ยอยากมีส่วนร่วม
กับ สีแดงกับสีน้ำเงิน เราจะรู้ได้ไงว่าสีแดงเป็นลำดับเลขหรือลำดับเลขาเราจะรู้ได้ไงว่าสีน้ำเงินเป็นเลขาหรือเลข
บวกคูณ
ดูที่ช่วงห่าง ซึ่งสีแดงเนี่ยช่วงห่างของมัน และช่วงห่างของมันเท่ากันห่างทีละเท่าไหร่
สอง
แล้วเอาสองไป บวกอย่างนี้เรียกว่าเลขคณิต นะอย่างนี้เรียกว่าเลขคณิต นะบวก2แต่ข้างล่างนี้ห่างทีละ2เหมือนกันแต่2เอามาทำไม อย่างนี้เรียกว่าเลขา เพราะฉะนั้นข้อนี้ลำดับเลขคณิตก็คือช่วงห่าง จะต้องเอามาบวกกัน แล้วช่วงห่างนี้เราจะเรียกอักษรย่อว่าตัว D D เราเรียกว่าผลต่างร่วม D เรียกว่า D เรียกว่าผลต่างร่วม นะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นลำดับเลขคณิตผลต่างร่วมหรือตัว D เนี่ยจะเท่ากัน โดยการเอามาบวกหรือมาลบกันแล้วแต่แต่ถ้าเลขาคณิตจะเป็นการคูณหรือหารแล้วแต่นะ อันนี้คือสิ่งที่เราทบทวนให้เกี่ยวกับลำดับเลขคณิตกับลำดับเลขา ต่อไป อยากรู้ว่า <coughs> ตัวนี้ ค่า d เท่าไหร่
ใช้ D2 D1
เก้า เก้า
D2
ได้ 9 แสดงว่าเรารู้แล้วว่าค่า d คือ 9 ตัวนี้ตัวแรก ตัวนี้เราเรียกว่าพจน์ที่1นะตัวแรกเราเรียกว่าพจน์ที่1นี่ทบทวนนะ ทบทวนเรื่องสัญลักษณ์ พจน์ที่1คือ a1 9 คือค่าผลต่างร่วมนะคือค่า d เรามาดูต่อไป ลำดับเลขคณิตนี้มีพจน์ที่มีค่าน้อยกว่า300อยู่กี่พจน์ วิธีทำ จากสูตร ต้องอาศัยสูตรเท่านั้นเลยเรื่องลำดับอนุกรม จากสูตร หา พจน์ทั่วไป ของ ลำดับเลขคณิต คือ จำได้ป่ะ an บวก an เท่ากับ a1 บวก n ลบ 1d an คือพจน์สุดท้าย นะพจน์สุดท้าย นะพจน์ตัวสุดท้าย a1 คือพจน์แรก คือตัวแรก n คือจำนวนพจน์ d คือผลต่างร่วม มา จากโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าลำดับเลขคณิตลบ43ก็คือ a1 ตัวนี้เรารู้แล้ว ลบ34ทำให้เกิดตัว d ก็คือผลต่างร่วมเป็นบวก9ค่านี้บวก9มีพจน์ที่นะมีพจน์ที่มีค่าน้อยกว่า300อยู่กี่พจน์แสดงว่าเขาต้องการหาค่าของ n นี่คือโจทย์เขาต้องการอยากรู้ว่า n เป็นเท่าไหร่ นะเป็นเท่าไหร่ an ถ้าเราแทนด้วย300ก็คือตัวสุดท้ายคือ300แต่ข้อนี้เขาบอกว่ามีค่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ นะตรงนี้เป็นเทคนิคของมันมีวิธีคิด2อันแต่ครูจะให้ใช้วิธีการใช้อสมการ น้อยกว่านะจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นน้อยกว่า แต่ต้องดูว่าอะไรน้อยกว่าอะไร นะอะไรน้อยกว่าอะไรตรงนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าเขียนอย่างนี้กับเขียนอย่างนี้ นะ อย่างนี้ ใช่ไหม3มากกว่า2กูจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า2น้อยกว่า3นะอ่านได้นะ2น้อยกว่า3 4น้อยกว่า7อ่านใหม่ว่า7มากกว่า4เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย กูจะเปลี่ยนสมการเครื่องหมายเนี้ย เป็นเครื่องหมายไอ้2อันเนี้ย
ซูมดิซูม
นะ2อันเนี้ย คิดว่าถ้ากูจะเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับ จากโจทย์นะ มีพจน์ต้องจะแปลให้ดีมีพจน์ที่มีค่าน้อยกว่า300แสดงว่า n ตัวเนี้ย จะต้องมีพจน์น้อยกว่า300เราควรจะเขียนเครื่องหมายอันไหน หมายเลข1หรือหมายเลข2เราต้องเขียนหมายเลข1ทำไมเขียนหมายเลข1เพราะวางบอกว่า พจน์ที่มีค่าน้อยพจน์คือ n มีค่าน้อยกว่า300คือ n ไอ้ตัวเนี้ยมีค่าน้อยกว่าไอ้ตัวนี้
อ๋อใช่ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นเครื่องหมาย อย่างนี้
มากกว่า
มันจะสวนทางกับความจริง นะเพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าจำนวนพจน์ ที่น้อยกว่า300มีกี่พจน์ แทนค่า จากโจทย์
ไม่ได้มีคำบอกว่า
แทนค่าจากโจทย์ an คือ300นะใหญ่สุดละ300มีกี่พจน์นะ
ว่าหรือว่า
ที่น้อยกว่า300ก็คือตัวนี้ตัวบอกน้อยกว่านะน้อยกว่า300นะ a1
เรื่องอะไร
ลบ43บวก
ที่เป็นเรื่องที่เป็น
n
N ลบหนึ่งลบ
ลบ 1d
เก้า
9หา n ออกมาก็จบ n คือจำนวนพจน์ที่น้อยกว่า300แน่นอนชัวร์ ตัวปั๊บเลยออกมาเท่าไหร่ก็ตอบเท่านั้นแหละ ลองแก้ดิอัดสมการเดี๋ยวสักครู่ จะต้องโยกไปกระดานนู้นละ
ยังลบนี่แล้วก็เขียนใหม่ก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยน มันไม่ต่อเนื่องแล้วเพื่อนก็งง เดี๋ยวกระโดดนู่นมันอ้างอิงไม่ได้
ก็เดี๋ยวกลับมาดูในวิดีโอได้
หมุนได้แป๊บเดียว เลื่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวกูลอกโจทย์ฝั่งนู้นแล้วกันยังไม่ต้องย้ายมา
มันต้องย้ายมา
ไหนใครคิดเสร็จแล้วได้เท่าไหร่นะ
ไม่เห็นได้
เท่าไหร่
ไป
ตอบไม่ถูกนะ
35209
โอ้ยคำตอบเลยดิ n เท่าไหร่
ก็มันหารไม่ลงตัว ไม่ลง
ย้าย43มา ส่วน9ย้าย9มาหาร สังเกตนะ ถ้าครูตอบไม่ผิดทั้งห้อง เธอเอา9กระจายเข้าไป บอกแล้วทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขา ครูเอา9ย้ายมาหารก่อน
ได้ด้วยเหรอ
แล้วดูว่ามันจะเหมือนกัน เหมือนกัน นะได้เหมือนกันไม่ต้องตกใจ ครูจะทำให้เธอดูว่ามันคิดได้สองแบบ ใช่ไหม n 1 ก็คือ9 ส่วน 9
เท่าไหร่อาจารย์ 2 ส่วน9 352ส่วน9
ก็เป็นเท่าไหร่352เหมือนกันไม่ต้องตกใจ
แน่
ประมาณเท่าไหร่39 จุดเท่าไหร่ 39.1 ไม่รู้จบอะไรก็แต่นะ ประมาณ 39.1 หารแบบคร่าวๆเลขอะไรนะ n คือจำนวนเต็มและที่น้อยกว่า 39.1
39
39 มีทั้งหมด39 พจน์ เห็นไหมเพราะเขาต้องการรู้ว่าตัวจำนวนเต็ม n คือจำนวนนับที่น้อยกว่า 39.1 คืออะไร ก็คือตัวที่ 39 นั่นเองตัว n นะตัว 39 คือจำนวนพจน์ที่น้อยกว่า 300 นะมีตัวเลขที่น้อยกว่า 300 อยู่ทั้งหมด 39 ตัว นะมีทั้งหมด 39 ตัวถ้าในข้อสอบ ลืมสูตร คิดไม่ออกแต่รู้ว่ามันห่างทีละ9มีอีกวิธีหนึ่งทำไง นับ
ไอ
ถามว่าผิดไหม กูให้นะเต็มด้วยเอา ให้เต็มด้วยถ้าแก้ ถ้าแบบทำอะไรไม่ได้นะทำไม่ได้เลย รู้ว่าห่างทีละ9ทีละ9เธอก็ไล่ไปตัว1ตัว2ตัว3จนถึง เกือบถึง300แล้วเธอก็นับมาว่าได้เท่าไหร่ให้นะถือว่าเป็นความคิดที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย excellent เลยแบบน่าจะให้รางวัลด้วยมีความพยายามสูงเห็นไหม คือไม่มีใครกล้าทำฉันทำได้ อย่างเงี้ยนะถ้าครูเปลี่ยนโจทย์ปั๊บเอาสัก60แล้วก็ไล่ไปแล้วกัน60ตัวนะ60ตัวก็ตอบ60ตัวถูกได้ก็แล้วบอกวิธีคิดไม่ใช่เขียนโจทย์ว่ามี60พจน์ แค่นี้บรรทัดเดียวถามเอ้าแล้วได้ยังไง ผมนับเอาครับแนวนี้นับนิ้วนับจากไหนนับจากกระดาษทดเอา ไม่เขียนให้ดูล่ะเขียนให้ดูหน่อยถึงจะได้คะแนน
เรื่องนี้มีกี่ข้อครับ
ฮะนี่ไงข้อสอบอยู่นี่
มีกี่ข้อ
8 ข้อ ใช่ไหมข้อสอบ
มีข้อสอบข้อสอบ
ออกเลยเหรอ
ถ่ายรูปแล้ว
เนี่ยก็สอนข้อสอบอยู่
อาจารย์สองข้างหน้านี่เป็นอาจารย์สอง
สอง
นิดเดียวนิดเดียว
ซูมหน่อยซูมลง
ไปทำมาแล้วกันก็อยู่ในนี้
อาจารย์สองอาจารย์สองนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
เอาใหม่อาจารย์ไอแหละข้อสอบ
ไม่ได้ โดนไล่ออก มีหลักฐานอะไรมีไล่ออกนั่นเอง นี่เราสอบจริงๆให้ดูจริง
อะไร
ให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้
เริ่มไม่ชัดเลย
8 ข้อ8 ข้อ
8 ข้อ1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ว่าคุณไม่เลย8 ข้อ
แปดเลยเหรออาจารย์
ตรีโกณ4 ข้อ เรื่องนี้4 ข้อ
ลืมไว้นานลืมไว้อีก
ลืมไว้ก็ได้ไม่ต้องบอกใคร
บอกลืมไว้
ต่อไปข้อโจทย์ข้อต่อไป
แบบเอ้ยเดี๋ยวไปแล้วไม่แค่หน่อยลืมไว้
โฟมของจริง
ไม่ถ้าลืมไว้อะจะโดนสอบใหม่หมด
เดี๋ยวผมไปคืนอาจารย์
โดนสอบใหม่หมดเลย
ที่เราไปคืน
อ้าวข้อ27ไม่เปลี่ยนแล้วไม่ทัน
ไอ้ออกแน่นอน
อาจารย์คะ
ฮะ
ข้อสอบโจทย์แบบนี้เลยเหรอ
ใช่อ๋อตัวเลขไม่เปลี่ยนนิดเดียว เหมือนเดิมเปลี่ยนตัวเลข
อาจารย์บอกเลยดิว่ามีอันไหนบ้างมีแบบมีข้อไหนบ้างที่เปลี่ยนอ่ะเนี่ยเนี่ย
ก็ที่ครูเขียนจะเปลี่ยนทั้งหมด
26 27
24 25 26 27 4 ข้อนี้ออกแน่นอนเนี่ย ไปดูได้เลย
อ๋ออันนี้คือ
แล้วเวลาดู ให้ดูวันอาทิตย์ เวลา 10 โมงเช้า ถึง 17.00 น.เท่านั้น เธอจะได้คะแนนดีมาก พยากรณ์ให้เลย
ถ้าผมดูไม่ถึงอาจารย์
ตรงนั้นจะเป็นช่วงที่เธอจะได้คะแนนคณิตศาสตร์ดีที่สุด
ราชัยฟันธง
วันทงชัวร์ ใครดูก่อน 10 โมงเช้าจะไม่ค่อยได้ ใครดูเกิน 5 โมงเย็นจะไม่ค่อยทำไม่ค่อยได้ ช่วงเวลาที่นักเรียนจะสามารถดูแล้วจำได้แม่นยำและทำข้อสอบได้ในวันจันทร์คือช่วง 10 โมงเช้าถึง 17.00
ต้องเฉพาะวันจันทร์
เฉพาะ วันอาทิตย์เท่านั้นด้วย
เฉพาะวันอาทิตย์ด้วย
ห้ามดูวันอื่นด้วยนะต้องดูวันอาทิตย์เท่านั้น
อาจารย์แล้วไม่วันเสาร์ถึงดูไม่ได้
ฮะ
ไม่วันเสาร์ถึงดูไม่ได้
มันลืม แต่วันอาทิตย์มันไม่ลืม เพราะว่า ดูเสร็จปั๊บเนี่ยมัน firm เลยพอมาถึงปั๊บโอ้ยหน้าห้องนี่ใส่กันใหญ่
เคยดูตีสิบว่าเปิดหลังคา
หลังคาเลยวะ
ไอ้โน้ตอะ
ฟันธง
อาจารย์ยังไม่ได้แพนกล้องไปฝั่ง
เสร็จแล้ว จบแล้วแหละ n ก็คือจำนวนที่เราหา ตอบ36 9 39ครบเลย
ทำไมจุดหนึ่งปัดอาจารย์
ครับ
แล้วถ้าจุดเท่าไหร่ถึงจะปัดขึ้นมียะสมมติมีอ่ะสมมติมัน9
ปัดอะไรอ่ะ
39จุด
ไม่ต้องปัดอะไรเลยนี่กูไม่ได้ปัดนะเธอเข้าใจผิดเธอเข้าใจผิด หาทางนี้ เดี๋ยว ความหมายของ n ตัวเนี้ยบนเส้นจำนวนเนี่ยนะ บนเส้นจำนวนตรงนี้คือเลข0ตรงนี้คือเลข39ตรงนี้คือเลข40ตรงนี้คือ 38 ไอ้ตัวเนี้ย
ไม่น่าถามแล้วก็ได้ให้จบเลย
มัน 39.1 เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ค่าของ n เนี่ย มันคือตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7มาเรื่อยๆจนถามว่าจะมาถึง 39.1 เนี่ยมันต้องผ่านเลขอะไรที่เป็นจำนวนเต็มสุดท้ายเลย
39
39เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็น 39.9 ต้องตอบ
9 ก็ตอบ 39ถูกต้องแล้วครับ
นึกออกไหมไม่ได้ปัดนะกูไม่ได้ปัดนะ39มันจะมาอยู่นี่ ถามว่า n ตัวเนี้ย ที่เป็นจำนวนนับคือเป็นแต่จำนวนเต็มวิ่งเข้ามาเนี่ย วิ่งเข้ามาจะถึงไอ้ตัวเนี้ย 39.9 เนี่ยจำนวนเต็มสุดท้ายคือเลขอะไร นั่นแหละตอบตัวนั้น ไม่ได้ปัด คือตัวเนี้ยมันน้อยกว่า 39.9 นึกออกไหม n น้อยกว่า 39.9 ถามว่า n คือเท่าไหร่ เข้าใจนะ เพราะนั้นกูไม่ได้ปัดเธอเข้าใจว่าปัดไม่ใช่ นะไม่ใช่ปัดนะ
แต่ตามตัวสุดท้ายไง
เพลินเลยนะโอ้โหติดใจมากเลยนะ ทำเลยแล้วได้จริงๆ
เดี๋ยวเราพักโฆษณากันก่อน
อะไร
ครับ
พักโฆษณาก่อนจ้ะ
ครับโฆษณา
อาจารย์วันนี้กี่ข้อครับอาจารย์
วันนี้สองพอแล้วหมดแล้วข้อสุดท้าย
คือข้อนี้นะครับล็อกปล่อยกลับบ้าน
อยากจะไปกันไหนก็ไป อยากไปผมก็อยากไปเหมือนกัน
โอเคครับบันทึกอยู่ บันทึกอยู่
ไปก่อนไปแล้ว
หัวของ อนุกรม เลขา มาทบทวนก่อนว่า อนุกรมเลขาคืออะไร
เดี๋ยวเขาออกเขาสอนอยู่แล้วเขาจบแล้วสอนไงแต่เขาแบ่งสอนให้ครบเข้าใจ
คำว่าอนุกรมเลขาคืออะไร ไม่ใช่
ไม่งั้นเหลือชั่วโมงก็เหลือใช่ปะล่ะ
2 4 8 16 32เราเรียกว่าอะไรนะ
วันนี้ไม่โดนแค่นี้วันนี้ไม่โดน
ลำดับ
นี่ไม่โดนอีก
เลขาคณิต ดูนะ อันนี้เราเรียกว่าลำดับเลขาคณิตแต่ถ้าเขียนอย่างนี้
ลำดับเลขคณิต
อันนี้เรียกอะไร อนุกรม เพราะนั้นอนุกรมคือการ บวกเอาลำดับเลขามาบวกกัน เราเรียกว่าอนุกรม เพราะนั้นคำว่าอนุกรมเลขาก็หมายความว่าพวกนี้เป็นเลขาคณิตแต่เอามาทำไมกันบวกกันเพราะนั้นค่าของตัวที่ห่างเท่าไหร่ดูให้ดีนะ เท่าไหร่-2นะ-2ตัวที่ห่างเท่าๆกันโดยการคูณเราเรียกมันว่าอัตราส่วนร่วม อัตราส่วนร่วม
ยังไง
อัตราส่วนร่วมเราใช้สัญลักษณ์ตัว R
ไม่ได้ วายอะไร
นะตัว R นี้เรียกว่า
มันอ่าน -2ยังไงอาจารย์
เอา-2คูณ1ได้ละ
-2
-2คูณ -2 อย่างเงี้ย
-4
เสร็จแล้วเอา4คูณ-2 -8ถามว่าเธอต้องถามว่า-2มาได้ยังไง
8
ก็คือเอาตัวนี้ตั้งแล้วหารด้วยตัวข้างหน้า ช่วงไหนก็ได้-8หารด้วย4ก็ได้-2เอา4ตั้งหารด้วย-2ก็ได้-2
1 หารพัน
เพราะนั้นช่วงที่ห่างของเลขาคณิตเอาตัวที่อยู่ข้างหลัง ตั้งแล้วหารด้วยตัวที่อยู่ข้างหน้า สูตรอันนี้ไม่มีใครจำได้ไหม
จำได้หมดแล้ว
A n เท่ากับเหรอ
โอ้ยเริ่ม AN ก็ผิดแล้ว ฮะ SN SN ไหนลองดิ เท่ากับ
ลด
R บวก
SN เท่ากับ
R
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
R -1
A1
บวก A 2
ลบ R
ฮะ ผิด
ลบ R A คูณ R
A1
บวก
ลบ AN คูณ R R ลบ1
โอ้ยในผมว่า R ลบหนึ่งแต่ผมจำผิดข้อ
ได้คุณหารคุณสูง
ยากครับพวกมึงเก่ง A คูณ
A คูณ R
A N นะ
AN ด้วย SN คืออะไร SN คือผลบวก ของเลขาคณิต A1 คือตัวแรกพจน์แรก AN ตัวสุดท้าย R อัตราส่วนร่วม นู่น R อัตราส่วนร่วม หมดแล้ว
อาจารย์ R คือเอามันมาจาก
มาจากตัวที่สอง
หารตัวแรก
หารตัวที่หนึ่ง ขออนุญาตนั่งนะเพราะว่ารู้สึกเจ็บแล้ว
เจ็บ
ตะโกนมากเจ็บ
เจ็บคอ
เจ็บขา แทนค่าไป SN เท่ากับ A1 เท่าไหร่ AN ตัวสุดท้ายเท่าไหร่ R เท่าไหร่
-2
งงไหม บอกแล้วกูแปลกกว่าคนอื่นเขา เจ็บมากเลยตอนนี้
ตะโกนมาก
ลุงต้องขึ้นตะโกนว่าเจ็บขาอาจารย์
เจ็บคอแล้ว
ตะโกนมาก
ขออนุญาตนั่งหน่อยครับ
ก็คือว่าแกก็เอาตัวสองอะ
เจ็บนะ เจ็บเลยอาจารย์เจ็บ
ตัวที่สองหารตัวแรก
ตะโกนมาก
เอาทำไม
เจ็บเลยครับเจ็บแล้วครับ
หาดิหาได้เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ดูที่จะหาถูกไหมแค่นี้
256
มันก็เอา256เท่ากับ1ลบอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ใช่
ลบสองเท่ากับ
สองได้256บาท
ฮะ
ได้256
256ทำไงบอกกับวิธีการ
ตัด
เนี่ยไอ้แค่เนี้ยเธอก็ลบจับคู่ลบบวกคูณหารผิดหมดแหละ ครั้งแรกเธอต้องทำอะไรก่อน คูณเอาลบ256คูณกับลบ2
ได้ลบ512
ได้
500ได้512
เท่าไหร่
ไง
เนี่ยที่เธอผิด ระวังนะ อย่าลืมนะดู 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
171 ลบ171 ลบ171
ตอบเท่าไหร่ ลบ171ต้องตอบลบ
แล้วต่อไปอันนี้คือเสร็จแล้วอาจารย์
แล้ว
อ๋อรอ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกแค่ฮะเฉยๆอ่ะ
เก็บ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ Goodbye
โฆษณาก่อนโฆษณาใส่โฆษณาด้วย
เจมเอาสมุดมาหน่อยจะถ่ายรูป ถ่ายรูป ภาษาไทยเอาสมุดออมมา
แต่ว่าเขาจะดูเราเรื่องไหมครับ
ต้องตัดต่ออีกไหมอาจารย์
ว่าอาจารย์ไปนั่งอ่าน